哦，是啊，哎，是吧？哦，咱们来，哦，来坐坐坐，来。
ต้องถามผู้จัดการ
ครับผม
ที่เคารพทุกท่านครับ พิธีสวดพระอภิธรรมศพคุณพ่อจิรพลอัศวศิริเลิศ ในค่ำคืนนี้ ทางคณะเจ้าภาพได้รับเกียรติจากสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย และสมาคมอำเภอต่างๆ สมาคมเตี๋ยเฮียแห่งประเทศไทย
เฮียรองนายกนั่งได้
พุทธสมาคมจีฮงแห่งประเทศไทย พร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติและญาติสนิทมิตรสหายทุกท่าน ได้ให้เกียรติมาในการสวดพระอภิธรรมศพ ซึ่งในขณะนี้ พระคุณเจ้าทั้งสี่รูปได้ขึ้นสู่อาสนะเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปทางคณะเจ้าภาพจะให้ขอกราบเรียนเชิญเจ้าภาพร่วมสามท่านให้เกียรติจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยและจุดธูปเส้นไหว้ที่หน้าศพ ที่เราคือ กูเชีย กาหุย สิวเจียง จูถีจิงหุกพิง เมงเจกเสียงเฮียงจงเชีย จงเชียไทยกกเตียชิวหวยกว้างจูเสียชิวหวยชิมชิงแซเกาหุกจ้อยจูถีเมงเจกเสียงเฮียงจงเชีย 谢谢记录亲主席，这个去车泰国东华中商会副主席，泰国电影同协会理事长李克雄先生到复活谢在主题面前上向中车。谢谢李克雄。
进家社，强车各位当庙会代表呼应贵人士主持进福品强车，强车泰国志宏有客写志宏讲理事长叶黄彩先生主持进福品强车，强车泰国当时中清中会理事长林有金先生主持进福品强车。强车ยันนวาไทเกียยันนวาอินเต็กหูจอเสีย理事长อุกิจกีหนังสือ主持进福品强车。
เกียรติทราบ
ครับประเคนถวายเรียบร้อยแล้วเรียนเชิญนั่งที่รับรอง เรียนเชิญนั่งที่รับรองนะครับ จิลคืออุเชียไทยกเตจิวหวยกว้างผู้จูเสียเหลียวห้างเมงสิงแสจุทีจิงแกแสกยงเชีย กยงเชียไทยกเตจิวหวยกว้างผู้จูเสียโหติ้งนำสิงแสจุทีจิงแกแสกยงเชีย กยงเชียไทยกเตจิวหวยกว้างผู้จูเสียอึ่งเหลียงไข่สิงแสจุทีจิงแกแสกยงเชีย กยงเชียไทยกเตจิวหวยกว้างผู้จูเสียเหล่าห้างเมงสิงแสจุทีจิงแกแสกยงเชีย
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถา นาเสเลสเนจังวุฒา อิโนจัตตารโอธรรมวาจายังนิทัสสิโตเปตัน จักตาปุราณกกันติภวตุสัพพมังภวันตุเตภวตุสัพพมังคลาภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต เวนัสทธาสุติภวันตุเต
แบหูเล่งคุยหลองซิงแซคือเกียร์ส่งเกงหิใจส่งเกงอีหวังติ๊ก ใจจีลอคือกักเขียวท่วงสิวเจียง ไข่ช่วงที่คือปิงจูชิงเพ่งจิเกวอะไรคือเกียร์ จิงเฮียลอยเฮงอีเซก กับเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติญาติสนิทมิตรสหายที่เคารพทุกท่านครับ สำหรับพิธีการสวดพระอภิธรรมศพคุณพ่อจิรพลอัศวศิริเลิศในค่ำคืนนี้ พระคุณเจ้าได้สวดพระอภิธรรมเสร็จพิธีลงเป็นที่เรียบร้อย ในลำดับต่อไปทางคณะเจ้าภาพได้จัดให้แขกผู้มีเกียรติและญาติสนิทมิตรสหายทุกท่าน ได้ร่วมประกอบพิธีเคารพศพและไว้อาลัยให้กับผู้วายชนนะครับ จิงเฮียลอยงีเสก จงเชียไทยกกเตี่ยจิวหวยกว้างยงเยี่ยมเหนี่ยวจูเสียต่างหันสือสิงแสอุ่ยจูลอยจงเชียจิว จงเชียไทยกก เตี่ยจิวหวยกว้างจูเสียชื่อหุยชิมสิงแสอุ่ยป่วยลอยจงเชียจิว ขอกราบเรียนเชิญท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัส อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้เกียรติเป็นประธานร่วมในพิธีเคารพศพ ขอกราบเรียนเชิญยืนหน้าปรำพิธีด้วยความเคารพครับ จงเชียร์ไทยกกตรงหัวจงเสียงหวยผู้จูเสีย ไทยกกเตเฮียต่างเฮียหวยหลีสือเจียงหลีกุ้ยฮงสิงแสอุยป่วยลอยจงเชียร์จิว จงเชียร์ไทยกกเตียจิวหวยกว้างหูจูเสียเหลียวห้างเม้งสิงแสอุยป่วยลอยจงเชียร์จิว จงเชียร์ไทยกกเตียจิวหวยกว้างหูจูเสียโคติ้งนั่งสิงแสอุยป่วยลอยจงเชียร์จิว จงเชียร์ไทยกกเตียจิวหวยกว้างเมียอือจูเสียแต่ยงหิมสิงแสอุยป่วยลอยจงเชียร์จิว จงเชื่อไทยกกเตียจิวหวยกว้างหูจูเสียอึ่งเหลียกไข่สิงแสอุยป่วยลอยจงเชียร์จิว จงเชื่อไทยกกเตียอังต่างเฮียหวยถอยหลีสือเจียงคุยกุยนึ่งซื้ออุยป่วยลอยจงเชียร์จิว จงเชื่อไทยกกเตียจิวหวยกว้างหูจูเสียเหล่าห้างเม้งสิงแสอุยป่วยลอยจงเชียร์จิว จงเชื่อไทยกกเตียจิวหวยกว้างหูจูเสียต่างอุ่งกิมสิงแสอุยป่วยลอยจงเชียร์จิว จงเชียร์เสียมล้อกิ่งเหี่ยหวยกว้างถอยหลีสือเจียงก่อยบูเล่งสิงแสอุยป่วยลอยจงเชียร์จิว จงเชียร์ไทยกกฮงสูงหวยกว้างถอยจูเสียหล่อวิตักสิงแสอุยป่วยลอยจงเชียร์จิว 恭请泰国地州会馆副主席廖连金先生为陪来，恭请就位。恭请泰国未来党协会理事长本崇敬先生为陪来，恭请就位。恭请泰国志宏护学社志宏国理事长谢晃彩先生为陪来，恭请就位。恭请泰国亲属后商会副理事长白学为陪来，恭请就位。恭请泰国亚诺瓦一定副主席理事长黄日基女士为陪来，恭请就位。恭请泰国现成县长副董事长陈鸿锐先生为陪来，恭请就位。恭请泰国地州会馆社务秘书李水楚先生为陪来，恭请就位。恭请泰国欧时中青中会副理事长吴明基先生为陪来，恭请就位。恭请泰国地州会馆社务财政洪大林先生为陪来，恭请就位。恭请泰国地州会馆社务财政刘淑江女博士为陪来，恭请就位。当时在乡车佮桥窗小将开创地贵宾主亲朋戚友为来一档恭请就位。ขอกราบเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติและญาติสนิทมิตรสหายทุกท่านให้เกียรติร่วมประกอบพิธีเคารพศพโดยพร้อมเพรียงกันนะครับขอกราบเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ เฮงใจจิงเฮียล่อยหีเสงขายซื่อ สีสื่อเสงเจียกักซี่ขี่สื่อ ฉัวที่ซกลิบแขกผู้มีเกียรติญาติสนิทมิตรสหายทุกท่านโปรดยืนสำรวม เสียงเฮียงเชิญธูป นะครับ ขอทุกท่านถือถือธูปค้างไว้ก่อนนะครับ จูล่อยป่วยล่อยช่วงที่เฮียงเฮียง ประธานและประธานร่วมในพิธีคารวะเซ่นไหว้ด้วยธูปครับ เหี่ยงเหียงฮัว เชิญดอกไม้สด ประธานในพิธีคารวะเซ่นไหว้ด้วยดอกไม้สด เหี่ยงเหียงเม้งเชิญน้ำชาเลิศรส ประธานร่วมในพิธีคารวะเซ่นไหว้ด้วยน้ำชาเลิศรส เหียงซู่ก่วย เชิญพลาผล ประธานร่วมในพิธีคารวะเซ่นไหว้ด้วยผลาผล จิ้งไฉเป้า เชิญกระดาษเงินกระดาษทอง ประธานในพิธีคารวะเซ่นไหว้ด้วยกระดาษเงินกระดาษทอง ช่วงที่มิกเนียมแขกผู้มีเกียรติญาติสนิทมิตรสหายทุกท่านได้โปรดสงบนิ่งพร้อมก้มศีรษะสักครู่เพื่อไว้อาลัยให้กับคุณพ่อจิรพลอัศวศิริเลิศผู้ล่วงลับ อันความตายธรรมชาติไม่อาจพ้น ปุถุชนต้องประสบพบถ้วนหน้า เหลือไว้เพียงชั่วและดีพอตีตรา รูปกายาแผ่นดินนี้จะกินกลืน ขอคุณพ่อจิรพลอัศวศิริเลิศจงสู่สุคติ สมดำริบุญที่สร้างทางภพหน้า ศพสวรรค์คลัยในมันคา เปรมปรีดาในกุศลผลบุญเธอ เสกเหนียมยุติการไว้อาลัย สีซื่อเจียวไฉเป้าเจ้าหน้าที่พิธีกรรมน้อมส่งกระดาษเงินกระดาษทอง 主内泰国地招回光，永养庙主写当行事性社，祝年各晓通小将，床体贵宾，开嘴做清平之友，更以知声的样白虎灵会流星社之灵叫枪，结从高地景三脚脚来借表哀思，以会导体之灵王社极乐。ประธานในพิธีท่านไกรสรจันทร์สิรินายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย พร้อมทั้งประธานร่วมในพิธีและแขกผู้มีเกียรติญาติสนิทมิตรสหายทุกท่าน ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของคุณพ่อจิรพลอัศวศิริเลิศ พร้อมกันนี้ขอทุกท่านได้ร่วมตั้งจิตอุทิศส่วนกุศลพร้อมคำนับสามครั้งเพื่อเป็นการน้อมส่งดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ได้ไปสถิตยังแดนสุขาวดีมีสุขเถิดช่วงที่อีกยกโยงคณะครั้งที่หนึ่ง ใจยกโยงคณะครั้งที่สอง สามยกโยงคณะครั้งที่สามโหลยเซ้งเฮาจือเฮากว่างเข้าเสียเสพิธีบุธิดาขอกราบขอบพระคุณแขกผู้ ทุกท่านนะครับอาวุเชียจูล่อยป่วยล่อยกิบสือจู้หางเอี้ยเหลียวเนียงชงที่เกียงเชี่ย เพื่อส่งไปฝังณสุสานไทยฟ้า ได้สละเวลานะครับให้เกียรติร่วมงานเพื่อเป็นตามกำหนดวันดังกล่าวเพื่อเป็นเกียรติทางคณะเจ้าภาพนะครับ
ค้างไว้ก่อนนะครับ